ใหม่ ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์รุ่นแคนดี้ สีสันสุดชิค คลิกทุกไลฟ์สไตล์
Hello ฝ้ายมีของมาฝาก
โอ้ยเกาลัดน่าทานมากเลยค่ะพี่เดีย
เมื่อวานเนี่ยพี่ไปเยาวราชแล้วพี่ก็เลยซื้ออันนี้มาฝากฝ้ายเจ้านี้เด็ดมากเลยนะเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยหอมหวานและก็นิ่มทุกเม็ดเลยแล้วก็มันด้วยพี่ชอบเกาลัดสุดๆเลยค่ะ
โอ้ กำลังอยากกินพอดีเลยค่ะพี่เดีย
นี่จริงๆแล้วนอกจากจะอร่อยเนี่ยนะคะคนจีนเนี่ยเขายังถือว่าเกาลัดเนี่ยเป็นราชาแห่งเมล็ดพืชพันธุ์เลยนะเพราะว่ามีประโยชน์มากบำรุงทั้งไตม้ามกระเพาะอาหารกล้ามเนื้อแล้วก็ประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะประโยชน์เยอะเนี่ยนะคนบางประเภทเนี่ยก็ต้องไม่ควรทานเกาลัดเหมือนกันนะคะอย่างเช่นคนที่เป็นร้อนในบ่อยๆหรือว่าข้ออักเสบหรือว่าตาบวมหรือว่าแบบระบบย่อยไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ไม่เหมาะกับทานเกาลัดเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่เป็นพี่กินได้
ฝ้ายว่า ประโยชน์เยอะๆแบบนี้นะคะเราเอามาทำเมนูอร่อยๆดีไหมคะพี่เดีย
ดีดีดีว่าแต่ทำอะไรดีอะคะ
เอาอะไรดีนะงั้นเอาเมนูนี้เลยค่ะเรามาทำเมนูข้าวอบเกาลัดค่ะโดยหม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ไรซ์สีแคนดี้ค่ะ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะวันนี้
และส่วนผสมสำหรับข้าวอบเกาลัดของเราวันนี้นะคะก็จะมีข้าวหอมมะลิค่ะเกาลัดมีน้ำมันหอยซอสปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลมีกุ้งค่ะแล้วก็มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เกลือ
วิธีทำค่ะทำยังไงคะ
เราจะใส่ทุกอย่างนะคะลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะพี่เดีย นี่ยกเว้นเกาลัดและกุ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ
น้ำ
นี่ค่ะที่ Mix Rice นะคะระดับขีดที่3
คนให้เข้ากันนะคะ เข้าแล้วแล้วยังไงต่อคะน้องฝ้าย
เสร็จแล้วปิดฝาได้เลยค่ะแล้วเราก็เลือกที่โปรแกรม Mix Rice นะคะ
แล้วไงอะคะเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
เสร็จแล้วค่ะเราก็รอประมาณ30นาทีค่ะแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะชอบมากเลยหม้อข้าวเนี้ยสีสันสวยสะดุดตามากถูกใจเดียจริงๆค่ะจริงๆแล้วการที่เวลาทำกับข้าวนะคะแล้วมีเครื่องครัวที่มีสีสันน่ารักรูปร่างทันสมัยเนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจของแม่บ้านเบิกบานแล้วก็มีความสุขมากๆในการทำกับข้าวมากขึ้น
แค่นี้นะคะเราก็ทั้งอร่อยและสุขภาพดีนะคะเพียงแค่เลือกโปรแกรมนะคะก็จะได้เมนูที่ต้องการค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวกล้องข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวต้มโจ๊กหรือว่าเค้กนะคะทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
สีสันก็น่ารักด้วยนะคะ30 นาทีผ่านไปค่ะ
นี่ข้าวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราก็ใส่เกาลัด
เกาลัดและกุ้งลงไปค่ะพี่เดีย
พี่ชอบพี่ใส่เยอะๆเลยนะคะ
หมดเลยค่ะพี่เดียตามใจชอบเลยค่ะ
แล้วก็ใส่กุ้ง เอ๊ะน้องฝ้ายค่ะกุ้งเนี่ย มีเคล็ดลับไหมคะว่าทำยังไงกุ้งมันถึงจะแบบดึงเด้งกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ
มีเคล็ดลับค่ะวิธีการทำง่ายๆเลยนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนำกุ้งไปคลุกกับเกลือค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างออกแล้วก็นำไปแช่กับน้ำเกลืออีกรอบนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเนี่ยลงไปพักไว้จนน้ำแข็งเนี่ยละลายดีค่ะก็เป็นอันว่ากุ้งของเราเนี่ยก็จะเด้งดึงเพราะว่าตัวเกลือเนี่ยเข้าไปในตัวกุ้งมันจะทำให้ไม่ดูดน้ำออกมา
เอาละ น่ากินมากเลยค่ะ
เรามาชิมกันดีกว่าค่ะพี่เดียจัดใส่จานเลยดีกว่า
โอเคโอเค อะไรยังไงต่อคะ อุ้ยน่ากินน่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็โรยต้นหอมซอยเล็กน้อยค่ะ ตามใจชอบเลย
แล้วยังไงต่อคะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เดีย
สมัยนี้นี่ชีวิตมันดีจริงๆเลยนะคะ จะทำอาหารทั้งทีนี่ก็รวดเร็วสะดวกสบายง่ายในพริบตาเพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ เข้ากับไลฟ์สไตล์แบบ Modern Living มากๆ และที่เด็ดกว่านั้นนะคะ ยังสามารถตั้งเวลาในการหุงข้าวได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นสมมุติตอนกลางคืนพี่ก็นอนใช่ไหมคะ แต่ก่อนนอนเนี่ยก็ตั้งเวลาเอาไว้ ตื่นเช้ามาก็จะได้ข้าวสวยหอมๆร้อนๆไว้ให้ลูกกินได้เลย และถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะทราบว่าเมนูนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างทำยังไงย้ำอีกที เข้าไปเลยค่ะที่ www.thaicity.to.th ค่ะ
และเช่นเคยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจงาน DIY การทำอาหารฟิวชั่น การตกแต่งอาหารบนจาน หรืออยากจะพูดคุยกับฝ้ายในบล็อกนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะ ที่ www.sharpvclub.com ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราสองคนขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เป็นไงคะพี่เดีย
พูดไม่ได้ค่ะอร่อย